สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อลดินสามหกพาติวในวิทยาศาสตร์คำนวณช่างฝีมือทหาร หนึ่งร้อย ข้อ เราก็มาถึงข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด โจทย์บอกว่านักเรียนช่างฝีมือทหารสมชายหิ้วกระเป๋านักเรียนมวล ห้า กิโลกรัม เดินขึ้นบันไดไปยังชั้น สาม ใช้เวลา หกสิบ วินาที ถ้าตึกมีความสูงชั้นละ ห้า เมตร จงหากำลังของสมชายในการหิ้วกระเป๋านักเรียน ก่อนที่เราจะทำโจทย์ในข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ พี่ก็จะพาน้องๆไปทบทวนเกี่ยวกับการหากำลังนะครับ เพราะว่าข้อสอบข้อนี้นะครับ โจทย์ให้นักเรียนนะครับ ให้น้องๆนะครับ ฝึกในการหากำลัง เรามาทบทวนนะครับ เรื่องกำลังนะครับ หรือ power กันนะครับ กำลังหมายถึงงานที่ทำได้ใน หนึ่ง หน่วยเวลา เพราะฉะนั้น งานที่ทำได้ใน หนึ่ง หน่วยเวลาก็กลายเป็นนะครับ สูตรกำลัง ก็ต้องเท่ากับ งานนะครับ ส่วนด้วย เวลานะครับ โดยเขาจะใช้สัญลักษณ์นะครับ กำลังก็คือ ตัว P นะครับ ก็เท่ากับงานก็คือ W ส่วนด้วยเวลาก็คือ T นะครับ เพราะฉะนั้นที่เราเคยทบทวนมานะครับ เราก็จะรู้ว่ากำลังนะครับ งานนะครับ งานนะครับ เท่ากับแรง คูณด้วยระยะทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองเอา W เนี่ย ที่เท่ากับแรงคูณด้วยระยะทางไปแทนตัวนี้นะครับ ก็กลายเป็นนะครับ P นะครับ ก็กำลังก็เท่ากับ แรงก็คือ F คูณ R งานก็คือแรงคูณด้วยระยะทางส่วนด้วย T นะครับ เราก็จะได้สูตรใหม่ของกำลังออกมาอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งนะ อ่า แล้วก็สูตรที่สอง ก็สามารถแตกออกมาได้อีก เพราะว่าอะไรครับ S ส่วน T นะครับ S ส่วน T ก็คือ ระยะทาง ส่วนด้วยเวลาถูกไหมครับ ซึ่งระยะทางส่วนด้วยความเวลามันก็คือ ความเร็วนะครับ หรือคือตัว v เพราะฉะนั้น v เท่ากับ s ส่วน t อ่า เราก็เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ ก็กลายเป็นกำลังนะครับ อีกสูตรหนึ่งคือกำลังก็คือ F คูณ v ก็คือแรงคูณด้วยความเร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็สรุปได้นะครับ พี่ก็สามารถสรุปได้ว่ากำลังนะครับ P กำลังนะครับ ก็เกิดจากงานนะครับ งานส่วนด้วยเวลา หรือเท่ากับนะครับ แรงคูณด้วยระยะทางส่วนด้วยเวลานะครับ หรือเท่ากับนะครับ แรงคูณด้วย ความเร็ว โดยระยะทางมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ ระยะทางก็คือตัว S ตัว S นะ ระยะทาง นะครับ S นะครับ ระยะทางมีหน่วยเป็น เป็นเมตร อันนี้น้องต้องจำนะครับ เราต้องแปลงก่อนนะ ถ้าเขาให้โจทย์มาไม่ได้เป็นหน่วยเป็นเมตร แล้ว T นะครับ หน่วยเป็นวินาทีนะครับ เวลาต้องแปลงเป็นวินาทีก่อนนะครับ ถ้าว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดเป็นในส่วนของวินาที แล้วก็ F นะครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับ V นะครับ ความเร็วหน่วยก็ต้องเป็น ความเร็วหน่วยก็ต้องเป็นเมตรต่อวินาทีอ่ะพี่ก็จะพาน้องทบทวนเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้สูตรที่จะนำไปใช้ก็คือกำลังนะครับ เท่ากับ W ส่วน T ก็คืองานส่วนด้วยเวลาหรือ F คูณ S ก็คือแรงคูณด้วยระยะทางส่วนด้วยเวลาหรือนะครับ แรงคูณด้วยความเร็วโดยที่กำลังนะครับกำลังนี้จะมีหน่วยเป็นจูลนะครับกำลังจะมีหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีหรือวัตต์นะอันนี้น้องจำได้แล้วนะครับใกล้ใกล้สอบแล้วเอาหลังจากที่เราทบทวนนะครับในสูตรของการหากำลังไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ ข้อนี้นะครับ โจทย์ให้หากำลังเพราะฉะนั้นกำลังนะครับ P นะครับก็เท่ากับ W ส่วน T นะครับ เพราะฉะนั้นกำลังก็คือ F คูณ S ส่วนด้วย T ก็คือแรงคูณด้วยระยะทางส่วนด้วยเวลานั่นเอง เราก็ดูครับโจทย์กำหนดอะไรมาแล้ว เวลาครับเราก็เขียนเลยสิ่งที่โจทย์กำหนดมา โจทย์กำหนด T เท่ากับ หกสิบ วินาทีมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ระยะทางครับเขาบอกว่าเดินขึ้นบันไดนะครับ ไปยังชั้นสามนะครับ ซึ่งตึกสูงชั้นละ ห้า เมตรนะครับ ตึกสูงชั้นละ ห้า เมตร เราเดินขึ้นทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ ก็กลายเป็นห้าคูณสามครับ ก็ได้เท่ากับ สิบห้า เมตรอ่าเราก็ได้ S S ระยะทางเท่ากับ สิบห้า เมตรแล้ว เราจะหากำลังได้ก็คือขาด F ใช่ไหมครับ ขาด F เราก็ดูว่าเขาบอกว่าสมชายหิ้วกระเป๋านักเรียนนะครับ มวล ห้า กิโลกรัม เดินขึ้นบันไดนะครับ มวล ห้า กิโลกรัมเดินขึ้นบันได เพราะฉะนั้น F มันก็กลายเป็นนะครับ สูตรการหา F นะครับ เพราะฉะนั้น F นะครับก็เท่ากับอะไรครับ แรงนะครับก็ต้องกับ เอ็ม จี ถูกไหมครับหา F ก็เท่ากับ เอ็ม จี เพราะว่าอะไรครับ เขาบอกว่าหิ้วกระเป๋ามวล ห้า กิโลกรัมขึ้นบันไดไปใช่ไหมครับ ก็คือหิ้วกระเป๋ามวล ห้า กิโลกรัมอ่ะพี่ว่าตรงนี้นะ มวล ห้า กิโลกรัม นะครับ ขึ้นบันไดไปถูกไหมครับ มวล ห้า กิโลกรัม มันก็จะมีแรงแรงหนึ่งกระทำนะครับ ก็คือแรงโน้มถ่วงโลกที่กระทำ F ก็ต้องเท่ากับ เอ็ม จี เพราะงั้นเราก็หา F ก่อน F ก็เท่ากับมวลกำหนดมา ห้า กิโลกรัม ก็ ห้า คูณนะครับ ค่า G นะครับ ค่า G น้องๆต้องรู้นะครับ ค่า G ตัวนี้นะครับก็คือ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ถ้าโจทย์ไม่กำหนดมานะครับ G จะมีอยู่ สอง ค่าถูกไหมครับ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หรือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง คือ ความเร่งแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้นเราก็กลายเป็น ห้า คูณ สิบ นะครับ แรงที่ได้ก็เท่ากับ ห้าสิบ นิวตัน อ่า เราได้ครบแล้วนะครับ F เราก็ได้แล้วนะครับ T ได้แล้ว S ได้แล้ว เราก็แทนค่าในสูตร P เท่ากับ เอฟ เอส ส่วน T ก็กลายเป็นกำลังก็เท่ากับ F F คือ ห้าสิบ คูณ S ระยะทางคือ สิบห้า นะครับ แล้วก็ส่วนด้วยเวลา หกสิบ วินาทีนะครับ ก็ได้เท่ากับ P เท่ากับ สิบห้า ห้า เป็น เจ็ดสิบห้า ครับ ก็เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนด้วย หกสิบ วินาที P ก็เท่ากับ ศูนย์ตัดศูนย์ เจ็ดสิบห้า ส่วน หก นะครับ เจ็ดสิบห้า ส่วน หก ก็ได้เท่ากับ หก หก หนึ่ง หก ถูกไหมครับ หก หนึ่ง หก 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 สอง สิบสอง อ่ะ จุดห้า นะครับ ก็กลายเป็น สิบสองจุดห้า วัตต์ ข้อนี้ก็ตอบกำลังนะครับ มีค่าเท่ากับ สิบสองจุดห้า วัตต์ น้องๆสังเกตนะครับ ข้อสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารจะไม่ค่อยยากนะครับ แต่มีสิ่งที่สำคัญคือน้องต้องจำสูตรได้ แล้วก็ต้องสามารถนำสูตรไปใช้เป็นนะครับ